สวัสดีจ้า น้อยทำสวนค่ะ เนี่ยพามาทำอะไร <laughs> ข้างบ้านเลยค่ะ วันนี้ติดกับทรายล้างเลยค่ะ นี่ก็เป็นขิงของแม่น้อยนะคะ ขิง ใต้ต้นกล้วยหอม พร้อมกับเศษหญ้าอีกหนึ่งกอง เศษอาหารหมัก หนึ่ง หนึ่ง แม่น้อยมีเป็นกระทะเลยนะคะ เสียมค่ะ แหวกเข้าไป แหวก แหวกดงขิงเข้าไป อันนี้คือเผือกนะคะ แหวกเข้าไปใกล้กับโคนต้นกล้วย เนี่ยค่ะ ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ขุดหลุมเอาไว้ เป็นเพลงหมดเลย ขุดหลุมเนี่ยค่ะ ลึกประมาณ หนึ่งฟุต จะทำอะไร อ่ะ เนี่ยค่ะ อ้อยที่ให้ดูวันนั้น ให้ดู รากแตกเยอะแล้วค่ะ แม่น้อยจะมาปลูกในหลุมนี้ ใกล้ๆกับกล้วยเนี่ยค่ะ กอกอกล้วยนี้นะคะ เขาบอกว่าบ้าน บ้านเรือนให้ปลูกกล้วย ปลูกอ้อยนะคะ เพื่อเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ มีอยู่มีกินนะ คนจีนเขาบอกว่ามีอ้อยเนี่ย อ้อยดำเนี่ยเป็น เป็นอ้อยที่มีความเป็นสิริมงคลนะคะ เขานิยมนำมาขึ้นบ้านใหม่เนาะ นิยมปลูกไว้ติดบ้านติดเรือนนะคะ นอกจากจะเป็นยาแล้วยัง เอ่อ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะ ของบ้านนั้นๆนะคะ มีอยู่มีกินอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ ไม่ ไม่อดนะคะ เหลืออยู่เหลือกินอย่างเงี้ยค่ะ นะ คนจีนเขาจะนิยมปลูกเอาไว้นะคะ นี่เดี๋ยวแม่น้อยให้ดู นี่ค่ะ ท่อนนี้เขาเสียหายแล้วนะคะ ท่อนอ้อยเนี้ยเขาเสียหายแล้วทีเนี้ย แม่น้อยก็วางไว้ใต้ต้นกล้วยนี้แหละค่ะ เขาก็แตกยอดออกมานะคะ นี่เห็นไหม เขาแตกยอดออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็กำลังจะแตกตาออกมาเหมือนกันค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันเสียแล้วเราโยนทิ้งนะคะ แต่ว่าแม่น้อยจะโยนประมาณว่าวางๆ กดๆดินนิดนิดนึงนะ เนี่ยรากเขาก็จะออกค่ะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ อ้อยดำเนี่ย อ่ะ ก่อนอื่น ใส่หญ้าลงไป แม่น้อยได้ใช้กรรไกรตัดๆแล้วค่ะ เมื่อกี้ถอนมาจากข้างบ้านค่ะ ทั้งดอกทั้งต้นเลยอะ จะได้ไปบำรุง กอบำรุงลำอ้อยของเรานะคะ กดลงไป กดลงไป น้ำหมัก ใส่ลงไป หญ้าใส่ลงไป เสียม สับลงไปค่ะ ให้หญ้าเขาลงไปข้างล่าง ปลูกแบบนี้แหละ เพราะว่าดินบ้านแม่น้อยน่ะ ด้านล่างมีแต่หินค่ะเนี่ย หิน หินเนี่ยเอาออกมาเนี่ยค่ะ ดินก็แดงๆส้มๆอย่างนี้แหละจ้ะ เอาโกยดินลง โกยดินลง โกยดินลงพอประมาณในนี้รากกล้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ตายค่ะ ห่างกันพอประมาณเนี่ยค่ะ ห่างกันประมาณนี้มาถึงนี่นะคะ ลงปลูกเลยค่ะ ตั้ง โกยดินถม อันนี้ก็วางไว้แบบนี้แหละ ให้เขางอก ท่อนเนี้ย นะคะ แม่น้อยถ่ายสายแล้วนะคะ จะมีแดดส่องนิดนึงเนาะ หญ้าแห้งค่ะ เขาเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ข้างบ้านเขาตัดหญ้าค่ะ นำหญ้าที่เราตัดเมื่อกี้ค่ะ เราดึงเราถอนเมื่อกี้แล้วเรามาใช้กรรไกรตัดเล็กๆเนี่ย คลุมเอาไว้อีกทีนึงค่ะ คลุมไว้แบบนี้ แล้วก็อยู่ในดงของ ขิงไปนะ อยู่ในดงของขิงไป พอเขาตั้งตัวได้นี่นะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในร่มนะคะ สบายเลยนะคะ ลำไรสบายเลย พอเขาตั้งตัวได้เขาก็จะแทงออกมา ช่วงนี้ก็จะสว่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแสงให้เขา นะ รดน้ำให้เขาหน่อย รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ดินบ้านแม่น้อยไม่ดีค่ะ ต้องต้องขุดหลุมอย่างนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นปลูกอะไรก็ไม่งามค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ขุดหลุมแล้วใส่หญ้าสดหญ้าแห้งใบไม้มีอะไรแม่น้อยก็ใส่ค่ะ เนี่ยแล้วก็ใส่เศษอาหารเนี่ยลงไปค่ะ ถึงได้เอ่อเป็นลำเป็นอะไรให้อย่างนี้นะคะ ถึงได้ แตกหน่อแตกลำให้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยลำใหญ่ๆ นี่ก็กำลัง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินอ้อยนะคะ ปิดปิดเอาไว้ อากาศแห้งอากาศร้อน ช่วงกลางคืนก็จะหนาวช่วง กลางวันก็จะร้อน แล้วก็ลมแรงเนี่ยก็ปิดปิดไว้ให้เขานะคะ มีอะไรก็มาคลุมคลุมไว้ให้เขาหน่อยเนาะ ง่ายๆค่ะปลูกอ้อยเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ